โอ้ น่านี่อินดูเปิ้นเนาะ เป๋นแผล ต๋อนนี้คืออยู่โรงพยาบาล คุณหมอกำลังจะตัดแข้งแล้ว เพราะว่าเป๋นเบาหวานแล้วน้ำตาลคุมบ่ได้สักที เป๋นแผลมาเมิน เป๋นแผลเรื้อรัง มันกะหนักขึ้นหนักขึ้น จ๋นคุณหมอบอกว่าต้องตัดแข้งแล้ว โอ้ เนาะ อะหยังตี้ว่ามันแล้วไปกะหื้อมันแล้วไป อะหยังตี้ว่ามันยังบ่สายเกินแก้ เฮาก็มาจัดก๋านกั๋นดีกว่าเนาะเจ้า อย่างเช่น ถ้าใผตี้เป๋นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานเนี่ย แน่นอนอะ กลุ่มเสี่ยงเบาหวานเนี่ย ก็หมายถึงว่าแหมน้อยนึ่งจะเป๋นเบาหวานแล้วอี้เนี่ย แล้วก็ถ้าใผตี้ว่าเป๋นเบาหวานแล้ว เป๋นเบาหวานแล้ว คุณก็จะต้องยิ่งดูแลใส่ใจ๋ตั๋วเองหื้อมากขึ้นกว่าเดิม อย่าหื้อน้ำตาลเนี่ยมันเกินเก๋ณฑ์ของคนตี้เป๋นเบาหวานนะ บ่ใจ้ว่ากิ๋นยาแล้ว ยาตึงเยียะหื้อน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในเก๋ณฑ์ปกติ บ่ใจ้เน่อ ยาฮักษาเบาหวานเนี่ย เขาก็มีหน้าตี้เข้าไปจ้วยในก๋านลดระดับน้ำตาล แต่เมื่อใดตี้ว่าคุณยังมีก๋านบริโภคน้ำตาลเกิน เกิน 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 ถ้าเป๋นคนตี้เป๋นเบาหวานเนี่ย ห้ามเกิน 3 ช้อนชาต่อ 1 วัน หากคุณได้ฮับเกิน 3 ช้อนชา ร่างกายก็จะมีก๋านเข้าไปสะสมในเซลล์ต่างๆ ของร่างกาย บางทีถ้าเซลล์ในร่างกายมันเต็มแล้ว กลูโคสมันเต็มแล้ว มันก็จะอยู่ในกระแสเลือด ก็เลยยังน้ำตาลคุมบ่ได้สักทีนะเจ้า เนาะ ฉะนั้นเฮาก็จะต้องมีความตระหนักใส่ใจ๋มากยิ่งขึ้น บ่อั้นเด้โดนไปตัดแข้งตัดขาเหมือนกับคนข้างบ้านนะเนาะ เป๋นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานอยู่ อยากตัดจื้อตั๋วเองออกจากกลุ่มเสี่ยงเบาหวาน เป๋นเบาหวานอยู่ บ่สามารถคุมระดับน้ำตาลได้ ก็เข้ามาปรึกษาเภสัชเฌอเอมในร้านยาเฌอเอมเภสัชได้เลยนะเจ้าทุกคน เภสัชเฌอเอมนั้นบ่ได้เป๋นคนตี้ฮักษาโรคเบาหวานนะ แต่เป๋นเภสัชกรตี้จะเข้ามาจ้วยคุณในก๋านปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เยียะหื้อน้ำตาลของคุณนะคะ คนตี้เป๋นกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานบ่ได้เป๋นเตื้อ ก็สามารถตี้ว่าจะกลับมาสู่คนปกติตี้ว่าบ่เป๋นกลุ่มเสี่ยงเบาหวานได้ ใผตี้เป๋นโรคเบาหวานแล้วนะ ก็จะเยียะหื้อคุณเนี่ยค่ะ สามารถคุมระดับน้ำตาลหื้ออยู่ในเก๋ณฑ์ปกติของคนตี้เป๋นโรคเบาหวาน แล้วพอมันเป๋นเก๋ณฑ์ปกติแล้ว มันก็จะมีข้อดีต่อคุณตรงตี้ว่าจะบ่เกิดภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวาน อย่างเช่นคนข้างบ้านเนี่ยเป๋นแผลจ๋นปอจะไปได้ไปตัดแข้งตัดขา เพราะว่าคุมน้ำตาลบ่ได้ มีก๋านอักเสบ มีก๋านติดเชื้อ คุณหมอก็ต้องพิจารณาแล้วว่าต้องตัดเอาส่วนตี้ว่ามันบ่ดีออกจากร่างกาย เพื่อฮักษาองค์รวมส่วนใหญ่ของคุณไว้นะ อันเนี้ย แล้วก็คนตี้ว่าเป๋นภาวะน้ำตาลในเลือดสูงนะ บ่ใจ้ว่าเป๋นแผลแล้วบ่หายสักทีเพียงอย่างเดียวนะ ก็ยังมีภาวะแทรกซ้อน เป๋นโรคไตจากโรคเบาหวานได้ เป๋น เบาหวานขึ้นต๋าได้ เป๋นเหน็บเป๋นชาจากโรคเบาหวานได้ เป๋นภูมิคุ้มกั๋นบ่ดี เจ็บป่วยได้ง่ายอะ จากโรคเบาหวานก็ได้นะ แล้วก็บางคนก็ภาวะของไตเนี่ยเริ่มจะเสื่อมแล้ว อาจจะต้องเตรียมไปฟอกไตแล้วเนาะ อันเนี้ยเจ้า มันก็เริ่มต้นจากก๋านกิ๋นของเฮาแหละค่ะ ฉะนั้นเฮาก็จะต้องมีก๋านกิ๋นหื้อถูกหลักนะคะทุกคน แล้วแหมอย่างนึ่งตี้เภสัชเฌอเอมเน้นมากๆ เลยก็คือใยอาหาร คนสุขภาพดีก็จะต้องกิ๋นใยอาหารหื้อเพียงพอกับความต้องก๋านของร่างกาย คนตี้เป๋นภาวะกลุ่มเสี่ยง คนตี้เป๋นเบาหวาน ยิ่งจะต้องกิ๋นหื้อมากขึ้นกว่าเดิมนะคะทุกคน ตั๋วนี้เภสัชเฌอเอมก็ใจ๊ในก๋านดูแลสุขภาพของเภสัชเฌอเอม บ่ได้เป๋นเบาหวานนะ ต้องบอกอี้ก่อนว่าตั๋วเองบ่ได้เป๋นเบาหวาน แต่ว่าทำไมจะต้องกิ๋นตั๋วนี้ทุกคืนนะคะทุกคน ก็เพราะว่าตั๋วเนี่ยเขาเข้าไปจ้วยหื้อจุลินทรีย์ในร่างกายของข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมนะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะว่าตั๋วเนี่ยเขาเป๋นอาหารของจุลินทรีย์ตั๋วดีนะ แล้วก็คนตี้ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเป๋นโรคเรื้อรังเนี่ยค่ะ ตั๋วนี้ก็จะเข้ามาจ้วยในก๋านดูแลร่างกายได้อยู่ตี้ห้าระบบเลยนะคะทุกคน แล้วตี้สำคัญเขาก็เข้ามาจ้วยในก๋านดีท็อกซ์ขับล้างสารพิษออกจากร่างกายตวย หนึ่งซองของเขามีใยอาหารมากกว่า 10 กรัม ใน 1 วัน เฮาควรจะต้องกิ๋นใยอาหารหื้อมากกว่า 25 กรัมต่อวัน ผัก 1 กิโลกรัม ไม่ได้ให้ใยอาหาร 1 กิโลกรัมนะคะ เจ้า ตั๋วนี้หนึ่งซองวันละครั้งก่อนเข้านอน ต๋ามด้วยน้ำแบบ 1 ถึง 2 แก้วนะคะทุกคน ส่วนตั๋วนี้นั่นแนะนำหื้อกิ๋นหนึ่งแคปซูลก่อนจะกิ๋นอาหารมื้อหนักๆ นะเจ้า บางคนบอกว่ากิ๋นหนักมื้อกลางวันกับมื้อแลง คุณก็เอาไปกิ๋นก่อนอาหารมื้อกลางวันแล้วก็มื้อแลงนะเจ้า ก่อนอาหารประมาณ 15 นาที ต๋ามด้วยน้ำ 1 ถึง 2 แก้วเช่นกั๋นนะคะทุกคน สองตั๋วเนี่ยคุณสมบัติของเขาเข้ามาจ้วยในก๋านชะลอก๋านดูดซึมแป้งน้ำตาลเจ้าทุกคน ฉะนั้นก็เลยเยียะหื้อน้ำตาลในกระแสเลือดของเฮานะคะ ค่อนข้างจะคงที่นะคะ อย่าลืมนะคะ ใผตี้ว่าอยากจะดูแลสุขภาพของตัวเอง อยากจะพิชิตน้ำตาล เข้ามาอู้ เข้ามาอยู่ในก๋านดูแลของเภสัชเฌอเอมได้นะเจ้า